พี่สาลิศบอกว่าชุดนี้มีครบทุกพิมพ์เลยอยากได้
อันนี้เป็นชุดที่เขาเรียกว่าชุดกรรมการก็คือเอาที่มีที่แตกกูจากบนหลังคาเนี่ยมาจัดเป็นชุดแล้วให้ทำบุญ อันนี้คือ นะฮะลายมือพ่อเต๋อาจารย์
พี่จอร์จคิงบอกในกลุ่มเป็นหมื่น
นี่
จริงๆพี่เป็นหมื่นกระดูก
ก็เป็นหมื่นอยู่แล้วครับ
ใช่โอ้โห
ก็ผมบอกว่าผมเนี่ยได้เอามาแบ่งให้ ถามว่า ทำไมพระเครื่องชุดนี้ผมจึงตื่นเต้น โอ้โหต้องบอกว่าวันนี้นะ วัตถุมงคลสายฝั่งทน แบบจัดหนักจัดเต็ม
ชมชุดในกล้องชมชุดกล้องจองครับจองเวรจองกรรม
อ่านี่
พอพวงเท่าไร
โหต้องบอก นี่ฮะ ผมถ้าผมจะมีพ่อพ่วงวัดกกมาแบ่งนะ ผมต้องมาจาก นักสะสมท่านดีท่านเดียวเลย
อืม
จริง นี่ฮะ พ่อพ่วงวัดกกอันเนี้ยเป็นชุด ที่เขา นะต้องไปทำบุญที่วัด นี่ ก็คือพระเนี่ยอยู่ท่านเนี่ยได้ปลูกเสกแล้วก็เก็บไว้บนหลังคาโบสถ์ บนเพดานโบสถ์ นะแล้วก็แตกนะกุออกมาก็ให้คนทำบุญกันนี่
ว้าวชุดกรรมการพ่อพ่วงหลวงพ่อพ่วงวัดกก ฟังผลมีแต่สายเหนียว โอ้โห
อ่าผมไม่ใช่คนฝั่งทน แต่ผมทำไมจึงเจอพ่อพวกวัดกกผมจึงต้องจ่ายเงินซื้อและเอามาให้แฟนเพจสันขวานได้รู้จัก ผมบอกเลย พ่อพวกวัดกก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เก่งแพ้ปู่บุญแล้วผมกล้าพูดว่าไม่ได้เก่งแพ้ปู่เอี่ยมวัดหนังด้วย แต่พระของท่านเนี่ย ค่อนข้างที่จะพบเจอ ใน ตลาดพระน้อย เพราะคนมีไม่ขาย
พ่อพวงเก่งมากครับ
ผมบอกเลย
อ่า
อ่านะครับผมบอกเลยว่าพ่อพ่วงวัดกกเนี่ยพระพ่อพ่วงเนี่ยแสนหนึ่งก็ไม่แพง ผมพูดอย่างนี้เลยนะแสนหนึ่งก็ไม่แพงเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเพราะไปเหรียญเป็นล้านอ่ะลูกศิษย์พ่อพ่วง คนอาจจะไม่รู้ว่าพ่อพ่วงเนี่ย เป็นศิษย์ถ้ำขุนแผน ปู่เอี่ยมก็ศิษย์ถ้ำขุนแผนปู่เอี่ยมสะพานสูงก็ศิษย์ถ้ำขุนแผนพ่อลุ่งท่ากระบือ ปู่สุกปากของมะขามเท่า พ่อทาพเนียงแตกพ่อเงินบางคาน ปู่ไข่เชิงเลน ศิษย์ถ้ำขุนแผนหมด แล้วปู่ไข่เชิงเลนกับพ่อพ่วง พระเกจิยุคเดียวกัน ผมไม่ใช่คนฝั่งทนนะแต่ผมบอกคนฝั่งทนว่า พี่จงภูมิใจเถอะครับ ว่าพระฝั่งธนมีพระเกจิจอมขมังเวท ที่ได้รับการยกย่องและยอมรับนับถือจากพระเกจิหรือจอมขมังเวทด้วยกัน เยอะแยะ มากมาย ท่านเป็นศิษย์น้องหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว ที่ผมศรัทธาหลวงพ่อพ่วงวัดกกเพราะผมศรัทธาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับ ในบันทึกของกงพง ได้กล่าวถึงหลวงพ่อพ่วงวัดกก ไว้เลยว่า เมื่อหลวงปู่ยิ้ม เข้าไปในพระนคร หลวงปู่ยิ้ม นะจะไปจำวัดอยู่ที่วัดกกกับหลวงพ่อพ่วง เป็นพระที่หลวงปู่ยิ้มเนี่ย นะบอกกับนะลูกศิษย์ลูกหาเราว่าเก่ง และเมื่อปู่ยิ้มเนี่ยไปพักอยู่ที่วัดกก พ่อพ่วงเนี่ยก็จะเรียกพระ แถวนั้นนะว่าใครที่อยากจะมาเจอหลวงปู่ยิ้มใครอยากมาเรียนวิชาหลวงปู่ยิ้มให้มาหลวงปู่ยิ้มเนี่ยจะมาที่นี่เจ็ดวันเดือนหนึ่ง นะ ซึ่งหนึ่งนะคือหลวงพ่อไปวัดกำแพงอยากให้พูดกันเยอะๆเลย ใช่พี่พีเอ็นนรินทร์นี่คืออาจารย์ของหลวงพ่อไปวัดกำแพงแล้วเป็นพระเถราจารย์ที่ปู่เอี่ยมวัดหนังออกปากว่า เก่ง สามารถทักเรือปู่เอี่ยมได้ว่าถ้าจะกลับอ่ะ นะอย่าให้ปู่เอี่ยมกลับเรือลำนี้เพราะเรือลำนี้เดี๋ยวจะรั่ว ปู่เอี่ยมก็เปลี่ยนเรือกลับวัดจริงๆแล้วก็รั่วจริงตอนเหตุการณ์นั้นคือเข้าไปในวังด้วยกัน นะฮะลองไปอ่านดูนี่แหละครับผมจึงบอกว่า นี่คืออาจารย์พ่อไป พระปู่เอี่ยมแพงแค่ไหนพระพ่อพ่วงไม่เป็นยิ่งหย่อนกว่ากันพระปู่ไข่แพงแค่ไหนพระพ่อพ่วงไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันพระปู่บุญแพงแค่ไหนพระพ่อพ่วงไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน พระดีราคาจับต้องได้ นะชื่อเสียงท่านนิยมตลอด ให้อีกร้อยปีก็ยังเป็นที่ยอดนิยม
ท่านมองเห็นอนาคตครับคนฝั่งทนรอดตายเพราะท่านมาเยอะ สุดยอดจอมขมังเวทจอมขมังเวทอีกหนึ่งท่านที่เก่งกาจมากๆ พระบ้านผมเองครับ เด่นดังคงกระพันแต่ค่าตัวยังจับต้องได้พิลิตเก้าแสน
โอ้ขอบคุณครับ
พี่สาลิตบอกว่าชุดนี้มีครบทุกพิมพ์เลยอยากได้
อันนี้เป็นชุดที่เขาเรียกว่าชุดกรรมการก็คือเอาที่มีที่แตกกูจะบนหลังคาเนี่ยมาจัดเป็นชุดแล้วให้ทำบุญ
เท่าไหร่ครับพี่ชาติชัย วันนี้ได้ทั้งชุดเลยนะครับพี่พี่จิรายุทธบอกขอแบ่งครับ
นี่ฮะ แล้วผมบอกเลยงบน้ำอ้อยแบบเนี้ยบางคนคิดว่าปู่ยิ้มว่าเจ้าเจ็ดปู่ยิ้มเจ้าเจ็ดกับพ่อพ่วงคนละแบบกันนะ
พี่ทวีพี่เก่งชอบอยู่ที่วาสนาใครจะได้ครอบครอง
อ่าอันนี้คือชุด พระท่านสร้างปีสองสี่เจ็ดกว่านะ นี่ส่วนอันเนี้ย เป็นชุดที่เขาทำเหรียญนะ เพิ่ม นี่อ่าพ่อพวกแล้วก็พ่อมิ่งใช่ไหม อันนี้เหรียญย้อนยุคพ่อมิ่ง นี่ทำปีสี่สิบแต่ข้างบนเนี่ยเอาพระที่แตกกูเป็นพระเก่ามาใส่ไว้ด้วย นี่อันนี้เป็นวัตถุมงคลย้อนยุค
อยากได้หนึ่งหมื่นได้ไหมครับ
โหองค์องค์เดียวก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้วนะแล้ววันนี้ที่ผมได้มาเนี่ย
เช่าชุดเดียวได้ไหมครับ
นะเจ้าของเนี่ย นี่แบ่งให้ผมมาหนึ่งพิมพ์ เช่าชุดเดียวได้ไหมได้ครับนี่
ชุดละเท่าไหร่ครับสักครู่นะครับพี่
แป๊บหนึ่ง
ปู่ยิ้มมีรอยตัดไหม
อ่าพิมพ์ซุ้มกลับแพงนะฮะ
ชุดกรุเพดานโด่งดังฮือฮาสุดๆครับ
อ้าวโอเคนะครับ
พี่แฮปปี้บอกพิมพ์นี้แพงครับ นึกถึงพระปู่บุญเลย
โอ้โหเอามาใครอยากได้กดโอเคมา
พอไปปีสามศูนย์ยังหลักหมื่นนี้อาจารย์ท่านครับอ่าโอเคโอเค
นี่ อันนี้ที่ผมหยิบมาให้เป็นพิมพ์ที่มีพศชัดเจนคือเจ็ดสาม
พอไปเป็นล้านพอพวงหลักหมื่นสำหรับคนฉลาดเก็บ
แล้วเนี่ยผมบอกนะที่คัดมาให้วันนี้ เป็นพิมพ์ซุ้มเรือนแก้วทั้งหมดเลยเป็นพิมพ์หน้าใช้ซุ้มเรือนแก้วบัวฟันปลา นี่ ให้ประมูลก่อนหนึ่งองค์หนึ่งนาที โอ้ขอบคุณครับสำหรับทุกโอเคที่กดมาให้ประมูลก่อนหนึ่งองค์หนึ่งนาที
หนึ่งองค์หนึ่งนาทีครับ กุเพดานโบสถ์ปีสองสี่เจ็ดสามเอาลงมาตอนปีสองห้าสามเจ็ดของดีฟังทน
นะ
ฟังทอน มาแล้วครับเปิดแรก สามพัน บาท
เปิดแรกมาเวลาเดินแล้วนะจ๊ะนี่
มาที่ สี่พันห้าร้อย บาท
ต้องบอกว่าพ่อไปเป็นล้านนี่อาจารย์พ่อไปไม่ได้ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์น้อยกว่าปู่เอี่ยมปู่ไข่ ปู่บุญผมบอกเลยนี่เป็นพระที่ปู่เอี่ยมอ่ะ บอกกับปากว่านี่คือพระที่เก่ง
มาที่ ห้าพันสองร้อย มาที่ ห้าพันห้าร้อย บาทครับ
เอาว่าหาปู่ยิ้มใช้ไม่ได้ใช้พ่อพ่วงวัดกกแทนได้ ผมศรัทธาพ่อพ่วงเพราะผมอ่านประวัติจากการบันทึกของประวัติหลวงปู่ยิ้มหนังสือหลวงปู่ยิ้มครับ
มาที่ หกพัน บาทครับราคาสุดท้าย แม้แต่ปู่เอี่ยมยังยอมรับอ่า
โอ้นี่
อาจารย์โอ๊ตครับผมลืมบอกไปผมมีตำราใบลานของพ่อเดิมแต่มันไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ
สุดยอดครับพิชิตชัย
อ่า มาที่ หกพันห้าร้อย บาทที่พี่ปรีชาครับ
สามหมื่นอ่ะยังถูกไปสำหรับพุทธคุณพระพ่อพ่วงเลย แต่คุณจะใส่เท่าไหร่อ่ะไม่ต้องซีเรียสแต่ผมอยากจะบอกคุณว่าเก็บพ่อพ่วง
มาที่ หกพันหกร้อย
นะ
บาทที่คุณอาทวีครับ
พุทธคุณเนี่ย ยังถูกกว่าราคาที่ใส่กันเยอะ
สวัสดีคุณอาทวีด้วย
นี่ฮะ ของท่านไม่เจอในตลาดพระ แต่ของท่านคือของที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้ปู่เอี่ยมวัดหนังไม่แพ้ปู่บุญไม่แพ้ เพราะไปไม่แพ้ปู่เอี่ยมผมพูดได้แค่นี้ แล้วพิมพ์พระท่านนะ ต้องบอกว่ามีเอกลักษณ์
ปิดแล้วนะครับปิดที่คุณอาทวีนะครับ หกพันหกร้อย บาทพี่ก๋วยเตี๋ยวเรือบอกหายากพิมพ์
นี่คือพระที่ผมบอกเลยว่าผมอะศรัทธาพ่อพ่วงเพราะผมอ่านนะประวัติของพ่อพ่วงจากบันทึกของหลวงปู่ยิ้ม
ชุดกล้อง
วัดหนองบัว
อ่าแป๊บ
เอาอย่างนี้พ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพองค์นี้เว้นไว้ให้พี่ทวีพี่ทวีไม่ต้องโอนมาให้ผมหกพันห้าหกพันหก พี่ทวีโอนให้ผมแค่หกพันพอที่เหลือองค์ละหกพันใครเอาพิมพ์ปิดไป
อ่า ขอบ้างจัดเลยครับพี่นี่พี่
องค์ละหกพันแล้วผมบอกเลยว่าไม่ได้หาได้ง่ายๆนี่จากนะนักสะสมท่านนี้ท่านเดียวที่ผมหาพ่อพ่วงได้ผมประกาศมาสองปีพี่เปิ้ลบางแคยังหาผมไม่ได้เลย
พี่ปีชาปิดหนึ่งพี่ธรรมนูญปิดหนึ่งพี่ครูจุ้ยปิดหนึ่งครับ พี่คณาทิพย์พี่มานะปิดหกพันเรียบร้อยครับครบแล้วอยากได้เซ็ตยกชุดสักครู่ครับ
โอ้โหนี่ ต้องบอกว่าองค์เนี้ยที่ผมหยิบให้ประมูลคือสวยให้สิทธิ์คนแรกที่ได้อ่ะที่เหลือ มาขอตะกร้าหน่อยลูก ครบนะครับ อ่ะองค์นี้ของพี่ทวีพี่ทวีก็โอนหกพัน เท่านั้นนะครับ
สวยครับพี่แป๊ะแซะบอแซะฟังคนรู้กันดีครับ
นี่คือความลับของฝั่งทนเลยนะ นี่พิมพ์นี้บัวฟันปลามีพศสองสี่เจ็ดสามนาทีเดียว นี่พิมพ์หายากเลยพิมพ์มีพศ
มาที่ สามพัน บาทครับเปิดแรก
พี่เก่งพลาดได้ไงพี่เก่งมาด้วยเหรอครับ
มาที่ ห้าพัน บาทแล้วนะครับ
เวลาเดินครับมีองค์เดียวนี่ครับพิมพ์บัวฟันปลาแล้วเป็นพิมพ์บัวฟันปลาที่มีพศสองสี่เจ็ดสาม
มาที่ ห้าพันห้าร้อย บาทครับมา หกพันห้าร้อย บาท เนื้อสวยมากๆเส้นสูงชัดเลยองค์นี้
ผมต้องบอกว่าเนี่ย นักสะสมท่านนี้เอามาให้ผมวันนี้โอ้โหใจละลาย ต้องบอกว่าต้องต้องเอามาให้แฟนเพจพระพ่อพวงอ่ะผมพูดจริงนะพุทธคุณหลักแสนหลักแสนยังน้อยไปแต่ผมสามารถเอามาให้เพื่อนๆน่ะได้เก็บใช้พุทธคุณกันในราคาหลักพัน
มาที่ เจ็ดพัน บาทนะครับราคาสุดท้าย
ใน ในชุดไม่มีพิมพ์นี้พี่เก่ง
สวัสดีพี่เก่งสิบปุกวนด้วยนะครับ
แต่ถ้าพี่เก่งเอาพิมพ์เมื่อกี้อ่ะพี่เก่งปิดได้ผมให้พิเศษของผมเอง
อยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ เจ็ดพัน บาท
นี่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 เสียนสอนบอกว่าตอนเสกท่านแผ่พระจุไปได้รับความร้อนเป็นการหนุนเตโชธาตุซึ่งเป็นวิธีเดียวกับหลวงพ่อโหน่งคลองบาดาลสุพรรณบุรี โอ้นี่ครับ คนเล่นพระเนี่ยเซียนพระตัวจริงเขาจะรู้ข้อมูลแบบนี้กัน
มา แปดพัน บาทที่พี่เก่งสิบปุกวนครับราคาสุดท้าย
โอ้ครับนี่
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่เก่งสิบปุกวนนะครับ แปดพัน บาทถ้วน
นี่พี่นายพี่แกว่าผมใช้พิมพ์นี้อยู่ครับพุทธคุณสุดยอด โอ้
เช็ค วีอาร์
เช็ควี เอ อาร์ เลยครับ นี่ฮะ นี่เป็นชุด
โอ้
มีอยู่สามชุด
ชุดละ โอ้
นี่มีอยู่สามชุด
มีอยู่สามชุดครับขออีกครับได้ครับพี่
นี่ชุดอันนี้คือชุดกรรมการกล่องเดิมๆจากวัด เอางี้ดีกว่าแบงค์
ครับ
องค์ละสี่พันน่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สี่เจ็ดเท่าไหร่
สี่เจ็ดยี่แปด
สี่เจ็ดยี่แปด
อ่า
ถูกไหม
ใช่ครับ
สี่เจ็ดยี่แปด มีสามชุด ชุดละหนึ่งหมื่นแปดพันบาทพิมพ์ปิดไป คนเอามาให้ผมก็นั่งดูไลฟ์อยู่เขาจะประทับใจ
อ่า ชุดละเท่าไหร่นะพี่
หมื่นแปด
ชุดละหมื่นแปดครับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยหนึ่งหมื่นแปดพันอ่าพี่เก่งบอกว่าผมขอสุมเรือนแก้วสักองค์มีไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวของผมไป
จัดให้ครับพี่เก่งสิบปุกวนครับ ชุดละหนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยหนึ่งหมื่นแปดพัน
นี่ก็เจ็ดองค์อ่ะถ้าองค์ละห้าพันก็สามหมื่นห้า ใครแบ่งให้ผมมาผมเอาเท่านั้น
เหลืออีกสองชุดครับ
ผมใส่ไข่ปลาก่อนได้ไหม ทำไมถึงใส่ไข่ปลา เพราะว่า เนี่ย ผมได้พิสูจน์ความ บริสุทธิ์ใจว่าผมเอากำไรนิดเดียว
พี่ คุณอาทวีปิดหนึ่งพี่ธรรมนูญบุตรดีปิดหนึ่งชุดครับ
ก็เรียบร้อยสิครับ
อ่า ขอบคุณมากครับพี่ธรรมนูญคุณอาทวี
จริงแบบนี้ผมไม่ใส่กล่องผมเอาออกมาแบ่งองค์ละสี่พันเนี่ย ถูกป่ะ อ้าวพี่ๆเพื่อนๆ ผมก็เก็บไว้ชุดหนึ่ง ไม่เก็บไม่ได้ ส่วนอันนี้เป็นชุดปีสี่สิบ อ่าแต่ปีสี่สิบเนี่ยจะมีพิมพ์ขุนแผน
อ้าวโห
ซึ่งเป็นพระเก่าดั้งเดิมอยู่สององค์ดูรู้ไหมว่านี่เป็นเก่าดั้งเดิมนี่ถ้าไม่เก่าดั้งเดิมนี่นะ ประจานผมได้ ขุนแผนองค์นี้ห้าหกพัน
อืม
อ่ะผมถามว่าคุณใช้ขุนแผนนะพิมพ์ขุนแผนนะ ถูกป่ะ
ถูกพี่
คุณจะต้องเลือกใช้ของพระเกจิที่ มั่นใจในอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ความพลังจิตของท่านได้ขุนแผนพ่อเต๋เท่าไหร่อ่ะ ขุนแผนบูบุญเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ยไล่
ขุนแผนพ่อโหน่งเท่าไหร่อ่ะ
อืม
พอพ่วงเนี่ยไม่มีใครขายด้วยผมจะบอกให้ นี่อาจารย์พ่อไป
อ่า
ชุดนี้นาทีเดียว
นาทีเดียวพิมพ์ในกล้องเล่นแพงครับอาจารย์
ผมให้หมดแหละเพื่อนๆไปเถอะ จริงนี่อันนี้เป็นหล่อพระพ่วงเนี่ยเห็นไหมอะไรที่มีพิมพ์ย้อนยุคแสดงว่าพิมพ์ original เป็นของวันนั้นแน่นอนซึ่งเป็นเนื้อเมกะพัท original ก็เอาละสองสามหมื่นนะ
มาแล้วครับเปิดแรก สี่พัน บาท
ผมอยากรู้นี่เนื้ออะไรทำไมสีแกแปลกแปลก เนี่ยเวลาเดิน
เวลาเดินแล้วนะครับนาทีเดียว มาที่ ห้าพัน บาทมาที่ เจ็ดพัน บาทมาที่ เจ็ดพันสองร้อย มาที่ แปดพัน บาทครับราคาสุดท้าย
นี่มีการทำ ย้อนยุคเหมือนอะไรเหมือนเหรียญหล่อพระไปไหม เหมือนเหรียญหล่อพระไปไหม
เออใช่พี่
แต่เนื้อเขาเนี่ยไม่ใช่เนื้อทองเหลืองธรรมดาเป็นเนื้อผสม ฉนวน
ผมโทรถามเพื่อนผมแล้วมันบอกของดีฟังทนพี่พี่ครับ
อันนี้ที่สุดแล้วพี่
อ่า
จริงราคาใส่แปดพันนี่เท่ากับราคาขุนแผนสององค์นี้เองนะ
มาที่ แปดพัน นะครับราคาสุดท้ายแบบนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับนวัดหรือเปล่าครับ
นวะไหมเป็นฉนวนอย่างนี้เราเรียกว่าเป็นฉนวนของพระกิ่งหรือมวลสารสำคัญ
อยู่ที่ แปดพัน นะครับราคาสุดท้าย
โอ้โห
ชุดเมื่อกี้มีพิมพ์เดียวกับ หกพัน ด้วยไหมพันไปซุ้มเรือนแก้ว
ไม่มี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 
ไม่มีครับธรรมนูญ
นะครับ เนี่ยที่ราคาใส่เนี่ยซื้อขุนแผนเนี่ย กับอันนี้ซุ้มนี้คล้ายๆสังวราชุ่มวัดพับไหม สังวราชุ่มก็สิทธิ์ปู่ยิ้มนะ ผมจะบอกให้เนี่ยพิมพ์เนี้ยขายเนี่ยตะกั่วสังวราชุ่มไหม เหมือนกันเลย นี่นะครับชุดนี้ใครได้เป็นเจ้าของ
ต้องปัดบ่อยๆวันนี้ของเป็นตก
นี่
ปิดแล้วนะครับ
ปิดที่
สักครู่ ปิดที่พี่ ประพันธ์ชัยชนะครับ แปดพัน บาทท้วน
โอ้พี่ประพันธ์นี่ใส่ขยี้ทับมาเก้าพันด้วย
ดีนะปิดทันซุ้มเรือนแก้วโอเคครับ
เอาง่ายๆนะชุดนี้นะคุณดูนะเอามาใส่ปีสี่สิบใช่ไหม แต่เหรียญเนี่ยสร้างมาก่อนตั้งแต่ปีสามเจ็ด เห็นป่ะเขาก็คือเอาพระที่เหลือ อยู่ในวัดอะมาใส่มาใส่ อันนี้ปิดตาที่ไหน ปิดตาวัดกกนี่แสดงว่ายันเนี้ยเป็นยันพ่อพ่วง เนี่ยยันตุ๊กตาเนี่ย นะครับ
ม้วนกระดาษมัดยางคืออะไรครับ
ทีเด็ด
ทีเด็ดเลยอ่า
ทีเด็ด
มาไม่ทันเรือนแก้วหกพันยังมีไหมครับ
ไม่มีแล้ว
โอ้ไม่มีแล้วครับพี่ตะวัน
ไม่มีแล้วจริง ไม่มีแล้วจริงๆครับ
ยันเดียวก็เหรียญล่อเลยอ่า
อ่ะก็ต้องยันเดียวกับเหรียญล่อแล้วครับอ่ะนี่
ม้วนกระดาษได้ครับพี่ พี่ก็สงสัยพี่
แบงค์สงสัยไหมที่ไหน
ผมก็สงสัยผมก็จะถามพี่อยู่เนี่ย
ฮะ
ที่ไหนครับ
สงสัยไหม
น่าจะเขียนผม
ผมบอกเลยว่า ในเนี้ยนะ เราซื้อเนี่ยมาเนี่ย คุณเชื่อไหมคุณเห็นแบบนี้นะ ผมซื้ออันละสี่พันนะ เนี่ยอันละสี่พัน
อืม คืออะไรพี่
งงไหม
งง
เอาเนี่ยหนึ่งสอง สามสี่ สี่อันเนี่ย เนี่ย สี่อันเนี่ยถ้าใครเอานะผมเอาอันละสี่พันห้า
งงครับพี่เขาบอกพี่ผมแดน ปิดสี่พันห้าพี่ครูจุ้ย
มีแค่สี่อันนะ
มีแค่สี่อันพี่ มีแค่สี่อันครับ สี่อันละสี่พันห้าร้อยบาท หลวงพ่ออะไรครับตัวเวท พี่พัดมงคลปิดหนึ่งอันครับเหลือสองอันครับ เฮ้ยโอ้โห
ไอ้แบงค์บอกไม่งงแล้ว
ไม่งงแล้วพี่พอเต๋โอ้โหผมว่าคุณคุณ พี่จอร์จคิงปิดสองอันเลย ไม่ต้องงงแล้วพี่ โอ้ใส่สองอัน
ใครงงช่วยไม่ได้นะ
โอ้พี่จุลธรรมก็ปิดสี่พันห้ามีสักอันไหมพี่ ที่แกแล้วได้ไหม โอ้ ปิดกันบานเลยทีนี้ ผมว่าแล้วคุ้นจัดเลยเพราะว่ามีคนเคยแกะเอามาให้ดู พี่จุลธรรมได้ไหมพี่อันหนึ่ง
ได้
อ่ะจัดให้ครับถึงพี่จุลธรรมนะครับ
พี่ๆครับ นี่คือ ใบอนุโมทนาบัตร
โอ้โห
ซึ่งการเอาใบอนุโมทนาบัตรเนี่ย มาจารอักขระแล้วทำเป็นตะกรุดใครทำอีกพ่อแตงรอนยอไง
อ่าใช่
เห็นไหมครับนี่อันนี้คือ นะฮะลายมือพ่อเต๋จาน
พี่จอร์จคิงบอกในกลุ่มเป็นหมื่น
นี่
จริงๆพี่เป็นหมื่นกระดูก
ก็เป็นหมื่นอยู่แล้วครับ
ใช่โอ้โห
ก็ผมบอกว่าผมเนี่ยได้เอามาแบ่งให้ นี่เท่ากับคุณได้ตะกรุดพ่อเต๋ใช้เลยนะ
ใช่
นี่ แอดมิน เอาไปถ่ายรูปเก็บไว้ที่ระลึกลูกแผ่นนี้ นี่ถ่ายรูปเก็บไว้ที่ระลึก นี่ครับแล้วพ่อเต๋เนี่ยท่านจะมีไม้เนี่ยหวายลูกนิมิตเนี่ย ถูกป่ะทำเป็นแกนเห็นไหม ทำเป็นแกนนี่ ถามว่าหวายลูกนิมิตก็งานปิดทองลูกนิมิตอ่ะ โอ้เพื่อนๆเอา นะครับแล้วนี่ผมจะพับกลับไปให้เหมือนเดิมได้ไหมเนี่ย ยังไม่แน่ใจแล้วว่าตัวเองจะพับกลับไปให้เหมือนเดิมได้ไหม นี่
เห็นอยู่แบบแบบเมื่อกี้
อ่า
ต้องม้วนต้องม้วน
นี่ส่วนแผ่นนี้ เนี่ยแผ่นที่แกะแล้วใครจะเอาผมเอาแค่แผ่นนี้นะ
ครับ
จริงๆอ่ะ ผมเอาสองพัน
หนึ่งสอง
นี่เอาสองพันแผ่นเนี้ย ศักดิ์สิทธิ์เท่าเดิม แล้วเนี่ย ผมเชื่อนะว่ามีตะกรุดหลายดอก ที่เอาอันเนี้ยไปถักเชือกแล้วทำเป็นตะกรุด นี่อันนี้แบบชัดเจนนี่เอาสองพัน พี่ออฟโอโซนปิดสองพัน
ปิดสองพันพี่ออฟโอโซน ไหวเพราะเตะกระเป๋าเตีย
คือผมบอกว่าเพื่อนๆครับพระเนี่ยแล้วแต่เลยแท้จะราคาไหนอะมันอยู่ที่ผมกับเพื่อนๆไม่ต้องเป็นดราม่าว่าผมจะตัดราคาที่อื่นไม่ ผมอยากให้แฟนเพจสันขวานเนี่ยมีความสุขกับการเล่นพระ นะครับ อ้าว อ่ะแบงค์
ครับ
จัดไป นี่ เนี่ยแล้วอันเนี้ยคือใบอนุโมทนาบัตรเอามาจาน พอแตงดอนยอก็ใช้แบบนี้ตะกรุดพ่อแตงอันหลายหลายหมื่น
อืม
นะครับอ้าวครบ